วันนี้ขณะเข้าเมืองก็ไปติดไฟแดงมาเนาะแล้วก็ขณะติดไฟแดงแล้วก็ดูลมหายใจแล้วก็ขณะขี่รถก็ดูลมหายใจนะคะก็เลยคิดถึงเพื่อนๆอยากเอา เคล็ดลับหรือวิธีการฝึกของเราเนี่ยมาเล่าให้ฟังก็คือขณะขี่รถหรือขับรถเนี่ยเราก็ดูลมหายใจของเราไปด้วยนะคะ แล้วก็ขณะติดไฟแดงเนี่ยก็แต่ก่อนก็จะเป็นอะไรที่หงุดหงิดเนาะเมื่อไหร่แบบจะไฟเขียวสักทีอ่ะเราก็ดูความหงุดหงิดของใจเราแล้วก็ดูลมหายใจของเรานี่แหละ ได้กุศลไปด้วยนะคะในขณะนั้นนะเราก็จะเห็น ความคิดของเราอารมณ์ของเราเนี่ยหงุดหงิด คิดพุ่งพล่านเลยใช่ไหมคะถ้าเป็นแต่ก่อนมันก็จะยิ่งโมโหอะไรอย่างนี้ไปเรื่อยๆแต่ตอนเนี้ยเรามาหยุดดูลมหายใจของเราเราก็จะสังเกตเห็นตัวเองว่ากำลังรู้สึกอะไรยังไง อย่างเงี้ยค่ะให้ทำบ่อยๆก็คือติดไฟแดงขี่รถ ก็ได้บุญกุศลไปด้วยนะคะเป็นกุศลจิต เห็นไหมคะว่าทำตอนไหนก็ได้ค่ะเก็บเกี่ยวได้ทุกที่นะคะกุศล